Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกับคลิปใหม่ของตาลนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นคลิปที่เพื่อนๆน่าจะชอบคลิกดูกันเป็นพิเศษ นั่นก็คือ favorite ประจำเดือนต่างๆนั่นเองนะคะ สำหรับเดือนนี้ก็คือเดือนกรกฎาคมนะคะ เดือนที่เพิ่งผ่านไปนะคะ จะมีอะไรที่ตาลใช้แล้วชอบบ้างไปดูกันเลย favorite ของตาลนะคะ
เลย
ตาลจะจัดหมวดหมู่ เราเรียกว่าเป็น top สิบ ละกันค่ะ จะเป็น สิบ ชิ้นที่ตาลใช้แล้วชอบนะคะ ตั้งแต่จริงๆก็ไม่ใช่แค่เดือนกรกฎาคมนะคะ ก็คืออาจจะมาตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎายาวมาเลยนะคะ เพราะตาลไม่เคยทำคลิปแบบ favorite มาก่อนที่ตัวแรกเลยนะคะ
มากันนะคะ
ตัวแรกเป็นสกินแคร์ค่ะ สกินแคร์ที่ตาลใช้ประจำแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ ชิฟูเระ Moisture Gel นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีขายอยู่เฉพาะในร้านมัตสึโมโตะเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักร้านมัตสึโมโตะเนี่ยจะเป็นร้านเอ่อคล้ายๆร้านคล้ายๆวัตสันคล้ายๆบูธนะคะ แต่ว่าข้างในช็อปเนี่ยจะเป็นของที่มาจากญี่ปุ่นทั้งหมดใช้แล้วชอบยังไงนะคะ
ตัวนี้เลยนะคะ
ตัวนี้เนี่ยเป็นเอ่อเป็นเป็นเจลที่สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะสำหรับตาเนี่ยมันเป็นคล้ายๆครีมบำรุงที่เป็นตัว moisture ให้ความชุ่มชื้นนะคะ ซึ่งในเนี้ยเขาเคลมว่ามีถึง หก อย่างเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นทั้งโลชั่น เซรั่ม อิมัลชัน เป็นครีม แล้วก็เป็นแพ็ค รวมถึงเป็น makeup base ในหนึ่งเดียวนะคะ เนื้อเจลเนี่ยถ้าแช่เย็นแล้วทาเนี่ยอุ๊ยสดชื่นมาก ตาลจะชอบใช้เขาในช่วงเช้านะคะ เพราะว่าใช้แล้วนะคะหน้าไม่มันนะคะ เดี๋ยวตาลให้ดูก่อนเนาะ เนื้อครีมข้างในกระปุกนะคะ จะเป็นสีขาวๆ เอ่อ อย่างนี้นะคะ ไม่ข้นมากนะคะ แล้วก็ใช้ง่ายมากทาเนี่ยซึมไวมากเลย เออเล็บอาจจะเกิดกลางนิดนึงนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ทาใหม่ โอเคนะคะ ลองไปดูนะคะ
แล้วก็
ราคาไม่แพง ถ้าตาลจำไม่ผิดนี่คือไซส์ใหญ่ของเขาเนี่ยจะประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ แล้วก็เขาจะมีจัดโปรโมชั่นที่มีไซส์เล็กกว่านี้ด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากจะทดลองใช้ก่อนก็ไปดูกันที่ร้านมัตสึโมโตะต่อไปตัวที่สองนะคะ
ได้เลย
สำหรับตัวที่สองเนี่ยเป็นอ่านว่าคลินดาไหมเนาะ Natural Scar Gel นะคะ ตัวนี้หาซื้อได้นะคะ ทั้งในเซเว่นแล้วก็หาซื้อได้ในร้านวัตสัน ร้านบูสนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนใกล้ที่ไหนลองไปดูนะ ตัวนี้เนี่ยเขาช่วยลดปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำให้ดูขาวกระจ่างใสเปล่งปลั่ง ซึ่งหลอดเนี่ยพกพาง่ายมาก ตาลจะชอบใช้พาไปต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาใช้ตัวนี้ไปสองหลอดแล้ว รู้สึกว่าหน้าเราก็ดีขึ้นนะ คือตัวที่มันเป็นแบบว่าเป็นรอยดำอะค่ะ เป็นรอยดำ เป็นจุดดำๆเนี่ย เออ มันก็ มันก็จางลง มันก็ใช้ดี แล้วก็เนื้อเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใสเนาะ เป็นหลอดสีชมพูนะคะ ตัวคลินดาเนี่ยเขาจะมีหลายๆ หลายๆรุ่นเนาะ แต่ว่ารุ่นนี้ตาลชอบที่สุดนะคะ เนื้อเจลจะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทา บางคนทาอาจจะแต้มเฉพาะจุดก็ได้ แต่ว่าบางคนทาทั่วหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ปัญหาของแต่ละคนเลยนะคะ ราคาเนี่ยหลัก จำไม่แน่ใจว่า สี่สิบเก้าบาท
นะคะไหม
ซึ่ง makeup ชิ้นแรกเนี่ยก็คงจะเห็นตาลใช้ไปแล้วด้วยเนาะ ตัวนี้คือ เอ ดี เอ นะคะ Liquid Foundation เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ไม่รู้จักนะคะ อันนี้มีขายอยู่ในเอ่อ Instagram แล้วก็รู้สึกจะมี Facebook ที่เป็นของ ver88 แล้วก็ เอ ดี เอ นะคะ คือตัวนี้เนี่ย
นะคะเอ่อ
เป็นรองพื้นที่กันน้ำแล้วก็ให้เนื้อที่บางเบาแต่ปกปิดนะคะสำหรับตาลเนี่ยเอ่อถามว่า cracky ไหมเวลาใช้นะคะ ก็คือแล้วแต่คนเซตเนาะคือตาลเนี่ยจะใช้แปรงที่มาคู่กันกับเขาก่อนนะคะ หลังจากนั้นตาลก็จะใช้ฟองน้ำนะคะ ที่เปียกหมาดๆนะคะ แบบย้ำตรงจุดที่มันจะทำให้เราเกิดเป็นรอย crack ก็คือรอยแตกอีกทีนึงนะคะ ซึ่งถามว่าใช้มาเนี่ยตาลว่าตอนนี้คือมันดูเหมือนเต็มแต่จริงๆแล้วมันมันใช้ลงไปมันจะเหลือแค่นี้แล้วนะคะ เพราะงั้นเนี่ยคือตาลใช้มาสักพักใหญ่แล้วแล้วตาลชอบมากๆ ราคาเนี่ยแล้วแต่นะ บางคนซื้อได้ในราคา หก เจ็ด แปด เก้า ร้อย <laughs> ก็คือว่าแล้วแต่ร้านนะที่ตาลใช้เนี่ยคือสีเบอร์
สีคะ
ยี่สิบสาม นะคะ เขาจะมี ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสาม นะคะ ขาวกับขาวเหลืองนะคะ ตาลเนี่ยเป็นขาวเหลือง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ตัวนี้ เพื่อนๆคนไหนอยากลองรองพื้นที่กันน้ำกันเหงื่อนะคะ ไปดูตัวนี้ค่ะ เกลี่ยง่ายแล้วก็รับรองว่าไม่ผิดตัวที่ไม่คิดว่าจะชอบเลยนะคะ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ก็คือจากที่ฮอเอ่อ daiso ไปนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ย ตัวนี้ค่ะ Eyeliner Pencil นะคะ สี Dark Brown นะคะลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งตาเนี่ยเอาจะชอบมาแบบว่าเขียนนะคะ ตาเอ่อเขียนขอบตาบนแล้วก็ขอบตาล่างนะคะ แล้วแต่นะคะ ใช้ง่ายมากๆ แล้วคือเนื้อสีเขาอะคือหัวเขาแบบธรรมดาเลยค่ะ เพื่อนๆเป็นหัวดินสอที่ต้องเหลานะคะ ราคาก็ daiso ก็ หกสิบ บาทนะคะ คือ ตัวสีเนี่ยให้สีที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ แต่ว่าเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บตาหัวเขาเนี่ยไม่ได้ทำให้แบบเวลาเกลี่ยแล้วรู้สึกเจ็บบางทีเนี่ยดินสอหัวมันจะแข็งเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่หมดนะคะ
ไฮโซยังไม่ชอบ
มากันที่ตัวถัดไปนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นชิ้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยชิ้นที่ห้าแล้วนะคะสำหรับวันนี้ชิ้นที่ห้าของตาลเป็นมาสคาร่านะคะ High Curling Mascara นะคะ ตัวนี้ก็มาจาก daiso อีกเหมือนกันนะคะ เป็นมาสคาร่าไม่กันน้ำนะคะ ซึ่งปกติตาลจะมีมาสคาร่าเนี่ยกันน้ำทั้งนั้นเลย แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นมาสคาร่าไม่กันน้ำแล้วใช้ดีมากๆวันนี้ก็ใช้ด้วยนะคะเอ่อสำหรับตาลเนี่ยตอนที่ซื้อมาถ้าเพื่อนๆดูใน haul นะคะ คือตาลถูกใจเขาจะมีเขาจะมีแบบหัวเนี่ยปะไว้ที่ตัวแพ็กเกจนะคะ ให้เราดูว่าหัวเนี่ยมันออกมายังไง ซึ่งหัวออกมาแบบนี้นะคะ จะมีความโค้งอยู่ตรงกลาง ซึ่งพอปัดแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าร่องตาได้ดีมากๆเลย ปัดขนตาล่างก็ได้ ปัดปัดขนตาบนก็ได้นะคะ วันนี้ตาลใช้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะไลเนอร์บ้างนะคะ
อาย
ซึ่งอายไลเนอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ คนเนี่ยต้องเปลี่ยนกันบ่อยมากๆแน่ๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ Mistine Maxi Black นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นของพี่พลอยเชอร์มานนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่กูรูเอ่อบล็อกเกอร์ต่างๆวอลแวร์พูดถึงกันมากมายนะคะ รองจากเอ่อรุ่นของคุณเอ่อของพี่แพนเค้กนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเอ่อ สีแดงนิดหน่อยนะคะ แต่ตาเนี่ยเป็นคนที่ตาโตแล้วก็เลยแบบรุ่นสีแดงเนี่ยยังไม่เคยใช้ แต่มีคนบอกว่าดีเดี๋ยวจะไปลองใช้เนาะ แต่รุ่นนี้คือแท่งเนี้ยเป็นแท่งที่สามแล้วนะคะ ดูจะดูจากหัว <laughs> หัวเกรอะกรังมากอายมาก คือใช้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเส้นเนี่ยจะให้เส้นที่คมกริบแล้วก็ดำสนิทมากๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบกรีดตาให้ดำสนิทเนี่ยบอกเลยว่า Maxi Black แป้งกันบ้างค่ะ
ดูที่ไม่ทำให้ทุก
ซึ่งวันนี้แป้งที่ตาลจะวอลแวร์แล้วก็มาบอกว่าเป็น favorite ของตาลนี่คือ
นี้เลยค่ะแป้ง
โช เพื่อนๆรู้จักไหมตัวนี้ของคุณเนยโชติกานะคะ แป้งโชตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งที่ตาลชอบมากๆ แล้วตอนนี้เป็น favorite ที่ใช้ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าใช้จริง ใช้จนมันฮิตแพรแล้วนะคะ ตอนนี้คือเหลือเท่านี้แล้วนะคะ แป้งตัวนี้นะคะจะมีอยู่สามเบอร์นะคะ ตาลใช้เบอร์สองเนาะ ก็คือแล้วแต่สีผิวเลย แต่ถ้าสีผิวประมาณตาลเนี่ยก็คือใช้เบอร์สองในตาลว่า matte สุดแล้วตอนนี้ เขาจะมาพร้อมกับพับ ซึ่งพับเยินมาก <laughs> จริงๆ มาพร้อมกับพับนะคะ ซึ่งพับตัวนี้เนี่ยนิ่มแล้วก็ใช้คนเนี่ยใช้แบบไม่ใช้รองพื้นเลยหน้าเนียนกริบมากๆ
ตัวเบ้าง่าย
ตาลชอบมากๆนะคะ วันนี้ตาลก็ใช้แป้งของคุณเนยด้วยนะคะ แป้งโชว์นี้อาจจะมีขายนะคะ ในตามร้านต่างๆนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูในเอ่อ Instagram ของคุณเนยเอง หรือว่าเอ่อของโชว์เองก็มีกันบ้างนะคะ
ให้ดูนะคะ
ซึ่งอายแชโดว์ที่ตาลอินแล้วก็ใช้เยอะที่สุดนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ Sephora นะคะ ตัวนี้เป็น Single Shadow นะคะ ชื่อสี So Elegant นะคะ ซึ่งสีเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจริงๆได้มานานแล้วนะคะ น้องสาวซื้อมาให้จากสิงคโปร์นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสีแบบออก ออกเขียวๆนิดหน่อย ประกายน้ำตาลหน่อยๆ สีแบบบอกไม่ถูกอะค่ะ แต่คือแบบปาดสีเดียวคือว่าอยู่ได้ทั้งลุคกลางวันกลางคืนเลยนะ คือถ้าใช้กลางวันเนี่ยเราก็ไม่ต้องคัดเบ้านะคะ ก็คือใช้นิ้วแตะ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 แล้วก็เขียนอายไลเนอร์ทับได้เลย ถ้าเป็นลุคกลางคืนก็คือแบบสามารถที่จะลงอ่อนๆใต้เปลือกตาก่อนนะคะ แล้วก็คัดเบ้าให้หนักๆนะคะ ก็จะได้อีกลุคนึงนะคะ ซึ่งสีจะประมาณนี้นะ สีสวยมากแล้วตาลชอบมากนะคะ ใช้มาเห็นไหมเนาะนะคะ ชิ้นที่เก้าวันนี้เป็น brush on ค่ะ brush on ที่ตาลชอบมากๆในช่วงที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือ Merrezca Mineral Pearl Brush นะคะ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ ตาลจำไม่ได้ว่ามันคือสีอะไรนะคะ แต่ว่า เอ่อ ข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นสีจะเป็นออกโทนถ้าเพื่อนๆสนใจนะ
เลยพีชนะคะ
ไปดูได้นะคะ Merrezca ก็มีเคาน์เตอร์แล้วนะตอนนี้ แล้วก็หรือจะซื้อตาม ไอ จี Facebook ก็มีนะคะ ร้านที่อ่าเป็นตัวแทนจำหน่ายก็เยอะมากเลยอันนี้เนี่ยจะเป็นไล่สามโทนนะคะ ซึ่งจะมีโทนไฮไลท์นะคะ โทนสีเข้ม แล้วก็โทนสีอ่อนนะคะ ซึ่งตาลก็จะแบบใช้แปรงนะคะ วนๆๆๆนะคะ แล้วก็ปัดรวมกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ปัดด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบโทนสีที่ออกเป็นแบบ มันบอกอยู่แล้วว่ารุ่น Pearl นะ แสดงว่าต้องมีประกายมุกนิดๆ มี shimmer หน่อยๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบชอบปัดแนว matte อะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ชอบนะตัวเนี้ย ก็ลอง ลองไปดูนะคะ ถ้าเกิดคนไหนที่ชอบแนวแบบว่าออกแนวก็ค่ะ
เอาเกาหลี
มากันที่ชิ้นสุดท้ายของตาแล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายเป็นลิปสติกค่ะ ซึ่งลิปสติกที่อินมากๆในช่วงที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Beauty Cottage ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น Victorian Leather Demure นะคะ สี ศูนย์เก้า นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยอ๋อเดี๋ยวขอบอกก่อน สี่ศูนย์เก้า ชื่อ My Precious นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เขาเคลมว่าเป็นเนื้อกำมะหยี่ทาแล้วเนี่ยสบายปากแต่ให้ลุคที่เหมือนเนื้อชีนะคะ เป็นเนื้อกำมะหยี่ที่ทาแล้วติดปาก ไม่ดู matte จนเกินไป แล้วก็ไม่ดูแบบเยิ้มจนเกินไป ซึ่งตาลชอบมาก สีนี้ใช้มา อ่า <laughs> สภาพไม่น่าจะไม่ใช่ favorite นะ ใช้บ่อยมากเลย คือสีธรรมชาติมากนะคะ แล้วทำไมฉันจกลิปขนาดนี้ เดี๋ยวให้ดูสีนะคะ ซึ่งสีตัวนี้จะออกเป็นชมพูที่สามารถใช้ได้ในในแบบทุกๆวันนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากลองเอ่อลิปสติกของ Beauty Cottage นะคะ แท่งหนึ่งประมาณ สองร้อย กว่าบาท สามร้อย กว่าบาทนะ รู้สึกว่าถ้าไม่มีโปรโมชั่นตัวนี้จะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า บาท จำไม่รู้ผิดหรือเปล่านะคะ ลองไปเช็คโปรโมชั่นกันดูนี้ลาไปก่อนค่ะ
ดูที่ Beauty